จ้า มาจ้า
อ่ะมาเลยเอาทุบทุบทุบโชว์เลยทุบ
อ่ะเจ้าพระเจ้า
ค่ะ
ทุบ
ทุบเก่งค่ะ ค่ะ
ดูมีความสุขนะ
อ้าวก็แน่นอนอยู่แล้วเราอุตส่าห์แบบตรากตรำทำมานานค่ะปี 8 เดือน
เออ
150 คิวก็คือเป็นอะไรที่ยากมากแล้วก็เล่นหลาย
เออ
character แต่ว่าที่สำคัญสำหรับเบลที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องเนี้ยคือการเป็นพุดตานที่จะต้องมีทั้งความตอนนี้พูดได้แล้วมีทั้งความกาลเกตและมีทั้งแบบคนใหม่อะค่ะคนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคือแบบมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเบลแบบแทบจะเป็นไบโพล่าตอนนั้นแบบ
อืม เออ อ่ะอ่ะ นี่ อ่า อารมณ์ก็สวิงเออจริงเหรอ
คือมันแบบมันเหนื่อยมากใช่ค่ะ
มันได้หลายตัวเนาะอืม
เรตติ้ง7ปลายๆแล้วหลายคนถามว่าทะลุ8เลยไหมวันนี้
เออ
ก็อยากนะ คือถ้าดูตามสถิติอะค่ะมันเป็นไปได้
อ่า ขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
อันนี้เบลเขาเรียกว่าวางใจได้ยังเพราะก่อนอันนี้เบลบอกก็ยังกังวลเพราะยังเหลืออีกหลาย EP แต่ตอนนี้มันขึ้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 นยังไม่ drop เลย
คือไม่ได้วางใจในแง่ของเรตติ้งแบบคือไม่ได้มองในจุดนั้นสักเท่าไหร่
อืม
แต่ว่ายังไม่วางใจในเรื่องของแบบเรื่องราว ก็ลุ้นลุ้นเหมือนทุกคนดูทุกๆคนนะคะ
อืม อ่า
เพราะว่ามันเหลืออีกหลายตอนมันยังไม่ครึ่งนึงเลยอะ
อยากได้สักเท่าไหร่ในใจเบลความฝันเอาเป็นความฝัน
10 สักที
ความฝันเนาะก็เลข2ตัว
อ๋อไม่แน่นะ
หวังว่าค่ะ
ขึ้นไปเรื่อยๆเลขสองตัวนี่คือเห็นบอกว่าเบลเนี่ยเบลก็คือจะเลี้ยงนักข่าวเลยทั้งวงการ
ไปได้นะมันเป็นไปได้
หรอคะ
เลยยังไง
ได้สิจดไว้เลย
อันนี้บันทึกนะ
โอเคโอเค
เบล
เลี้ยงอะไรเดี๋ยวว่ากัน
ขอมาถูกภาพแล้วเด้อ
<laughs>
ทุกคนคะช่วยแบบไหว้พระขอพรให้เบลด้วยนะคะ
เออแล้วเบลมีมูไหมล่ะ
ไปมูมาหรือเปล่า เราไปมูมาหรือเปล่า
ไม่ได้มูค่ะ แต่ว่าได้มีการไปไหว้พระพรหมในวันแรกก่อน on air เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะคือยังไม่มีโอกาสได้ไปไหว้ค่ะแล้วเบลอ่ะไปทำงานที่ช่องเบลก็เลยเหมือนพี่หน่องแนะนำเนี่ยแหละว่าแบบเบลได้ไหว้หรือยังแล้วเบลอ่ะลืมนึกไปเลยว่าเรื่องเนี้ยคือชื่อเรื่องว่าพรหมลิขิต
อ่า เออ อ่า
เบลก็เลยได้ไปไหว้พระพรหมมา
อืม
แอบถามพี่หน่องหรือยังเขาแอบบนไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเขาพาเราไปรำอีกนะ
เออ
<laughs> แอบถามแล้วค่ะ
มีไหม
ก็ความจริงอ่ะคุยกันเล่นๆกับเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยแหละว่าเท่าไหร่ดีเราถึงจะไปแบบไปไหว้
มีไหม
เออ
แล้วประเด็นคือมันแบบมันขึ้นอันดับหนึ่งตั้งแต่วันแรกอะค่ะก็เลยแบบเดี๋ยวก็คงต้องไปไหว้ค่ะ
เออ เออ มีคือบนไว้เยอะไหมหรือว่าที่เดียวเลยเบล
ไม่ได้บนเลยค่ะ
ไม่ได้บนเลย
ก็ขอ
เบลแค่แบบว่า
เลย
ให้พระพรหมท่านลิขิตคือแบบคิดตามชื่อเรื่องเลย
อ่า
เชื่อพรหมลิขิตอะเนาะ
อะไม่ได้อะไรเลยค่ะ
อ่า
เออกับ
แต่จริงๆแล้วมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วไหมกับ ความคาดหวังของเบลเวลาเบลอยากได้อะไรหรืออยากจะพึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ย
คือแปลว่ามันหนึ่งมันก็เป็นความสบายใจแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองด้วย
อืม
กับเบลเชื่อว่าเหมือนถ้าเราทำสิ่งดีๆอ่ะอย่างเช่นอย่างเรื่องเนี้ยสามารถทำให้คนมีกินมีใช้มากขึ้นหรือว่าตอบแทนอะไรให้กับประเทศเบลก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะสะท้อนกลับมาเองอะค่ะ
อ่า อ่า อ่า
อืมอย่างตอนนี้เริ่มกลับมากับปรากฏการณ์ถนนโล่งอีกรอบหนึ่งอะไร
โอ้ค่ะ
เออ
เงี้ย
ก็ดีใจค่ะดีใจที่คนมีความสุขกับการดูละครของเราแล้วก็เราก็ทำเต็มที่จริงๆก็อยากให้คนดูมีความสุขค่ะ
เออส่วนตัวเวลามัน on air วันที่ on air เราก็ต้องรีบกลับบ้านไปเพื่อดูเลยปะ
ก็พยายามดูสดเหมือนทุกคนค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะดูสด
เออ
แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็จะเปิดออนไลน์ ยังไงยอดหนึ่งยอดนั้นต้องเป็นของฉัน
ว้า
นี่ แล้วยัง
อีพีหลังๆนี่กระแสจิ้นก็เริ่มมาอีกแล้วนะกับพี่โป๊ป
ใช่
เออ
อ่ะ
แเริ่มมาแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกต่อกันแล้ว
เริ่มมีความงอน
โอ้
แต่
งอ
ย
ว่ามันจะมีความหวานอย่างเดียวไม่ได้
กัน
มันจะต้องมีแบบกัดกัน
งอนกันนิดนึงเออ
งอนกันแบบตีกัน
ไอผู้ชายขี้โวยวา
ใช่
ย
เราก็แมนซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
เออ เออ เออ
ไปใหญ่แล้วตอนนี้
ด้วยกระแสพอจิ้นเนาะแฟนคลับก็เลยแบบเอาใหญ่แล้วตอน
ค่ะ
เอาอีกแล้ว
นี้เป็นแฟนหรือ
เออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เปล่าอะไรอย่างงี้อีกแล้ว
เหรอคะอ๋อยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็น
อย่าให้นอกใจเข้ามา
โอ้ยเบ
เออ
โอ้ย
ลไปอยู่ไหนมาลูก
เออ
เยอะม
ม
เหรอ
าก
า
คะ
เรือมาแล้วเรือมาเทียบท่าคลอง
โสด
อ๋อเหรอไม่ได้อ่านแบบ
แล้ว
feedback สักเท่าไหร่ค่ะเออ
เออ แล้วต่างคนต่างโสดซะด้วยไงทีนี้มันก็โอ้โหพอเหมาะ
เออใช่
ว้าว
พอเจาะเอ
ว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นไงว้าวุ่น
อ
ค่ะก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะก็แบบเหมือนเดิมอะกับพี่โป๊ปอะค่ะคือเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบรู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆอะค่ะเออ
เออ อ่า
ไม่ใช่แบบ
เราระบุว่าจริงนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
รู้ตัวตนกันเลยเหรอ
มันเห็นกันในทุกมิติอะจนมันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรกันแต่ว่าคือแบบเออเรา
เออ อ่า เป็นพี่น้องดีกว่า
เออเป็น ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อีกอะเหมือนแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กัลยาณะ
อะไร feel นั้น
อ่
เอ
เอ
า
อหนู
อ
เกื้อหนุนเกื้อหนุน
พูดหน่อยใจ
เกื้อหนุนกันใช่
กัน
แต่เบื้องหลังที่ตัดออกมาให้ดูมันก็มีความสนิทสนมกันแบบว่าเอ้ยอะไร
ใช่
เออ
นะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
นี่ก็ชง
เออพี่ป๊อปดูมีใจนะเออยังไง
เออ
อ๋อเหรอ
เออ
จะไปถามพี่เขาสิคะถามแล้ว
เออ
เออ
เออ คนไหม
อืมเบลก็อย่างที่เบลบอกคือมันไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะกันหรือมันไม่จำเป็นว่า
อ่า
เราจะคบกันหรือว่าเรารู้จักกันแบบไหนคือมันไม่ใช่มันข้ามคำนั้นไปแล้วอะ
แล้วมันอย่างนี้มันจะมีเสิร์ฟ moment หรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่เบล
เสิร์ฟ moment ใน
ในการแบบว่าเวลาออกงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอคนเขาเริ่มกระแสแรงอ่ะ
ก็เห็น ยังอะ เห็นยังอะ
ตีกันอยู่ไงตอนเนี้ย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ตอนนี้ตีกันอยู่ไง
อ๋อค่ะหมายถึงในละครหรืออะไรอ๋อในละครโอ้ยมีแน่นอนอยู่แล้วเออค่ะ
เออ ในละครในละคร เออ อย่างนี้เบลล่าจะกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าแม่พรีเซนเตอร์อีกไหมฮะ กระแสแรงขนาดเนี้ย
อ๋อค่ะเออได้หมดเลยค่ะ
เออ
เออ
แล้วแต่คุณลูกค้าผู้น่ารักเลยค่ะจ้างได้
เออ
ปลายปีนี้สัก20 ตัวเนาะ
รับเลย อ่ะสุดท้าย
สาธุค่ะ
เออ
เออ
สินค้ายังไม่หมดประเทศไทยใช่ไหม
เออ
มี สินค้าใหม่เกิดได้เสมอเอ
เอาเหรอคะโอเคได้
อ อะเบลล่าสุดไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้วเออเป็นไงเห็นบอกว่ายอดเยอะ
ค่ะใช่ก็เป็น
ใช่ยอดกฐิน
มาก
เจ้าภาพกฐินค่ะก็มีคนร่วมเยอะค่ะประมาณ4
เออ
ล้าน
เออเอออันนี้คือเยอะสุดตั้งแต่เบลทำกฐินมาเลยไหมฮะ
ใช่ใช่ เยอะสุดค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่ได้ลงมือไป
ทำเอง
ทำเองไปนั่งประชุมไปแบบเชิญแขกอะไรทำหลายอย่างมากเลยค่ะ
เออวันนั้นเป็นยังไงบ้างอากาศสภาพอากาศบรรยากาศอะไรต่าง
ก็ค่อนข้างนะคะคือเหมือนมีทีมของทางวัดที่เขาจัดการระบบดีมากเลยค่ะทุกอย่างมันก็เลยแบบเหมือน flow เป็นเวลาเวลาไปรวมถึงโรงทาน100 กว่าโรงที่เขาก็สามารถจัดให้มันไม่เขาเรียกว่าไม่แออัดและไม่วุ่นวายได้อะค่ะ
ๆเออ
เออ
ตอนแรกเราก็รู้สึกแบบเออหวั่นใจนิดนึงเพราะเราก็เออเดี๋ยวตรงนู้นตรงนี้มันจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ส่วนมากก็คือตั้งจิตแหละค่ะแล้วก็เหมือน
เออ ขอให้ทุกอย่างราบรื่น
ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ขอบุญกุศลส่งถึงทุกคนค่ะทุกคนที่อนุโมทนามาด้วย
นี่อุ้ยนางเอกตัวจริงนะ
เออนางเอกในจอหน้าจอเบลล่ารานีแคมเปญค่ะ
เออ เอ
ขอบคุณค่ะ
อ insert จ้า เลิศมากคุณแม่